เรินคะ
ครับเชฟ
หม้อนี้เรินทำอะไรเนี่ย
ซุปมิโซะครับ
แน่ใจไหมว่าใส่ส่วนผสมถูกต้อง
ผิดครับ
ซอสมิโซะมันต้องใส่ครีมแล้วพี่เลินดันไปใส่นม
ช็อกครับเราไปดูสลับส่วนผสมสูตร
นี่คือบททดสอบความละเอียดและแม่นยำนะคะ
ครับ
ถ้าคุณทำซอสมิโซะใหม่คุณรั้งท้ายค่ะ
ครับผม
จะทันหรือเปล่า
คิดว่าแก้ทันผมแก้โดยการเติมมิโซะเพิ่มเข้าไปเพื่อเพิ่มความเข้มข้นแล้วก็เติมนมเข้าไปอีก
โอ้ตาย
เหลือพอทำซอสมะแขวน
โอ้ย
เป็นไรพี่เลิน
นมหมด
บอกไปแล้ว
เลินครับ
ครับ
วุ้นครีมสต๊อกมะแขวน อยู่ไหนครับ
ไม่มีครับ นมไม่มีเพราะว่าผมทำมิโซะผิดครับ
คุณใช้นมไปทำมิโซะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จริงๆมันต้องใช้ครีม ตอนนี้นมคุณหมดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วคุณจะแก้ไงครับ
เดี๋ยวขอตัดสินใจครับ ว่าจะทำหรือจะไม่เสิร์ฟ
ก็รู้สึกว่าเราต้องแก้ไขครับเราพลาดแล้วคิดว่าเราจะแก้ยังไงเพราะซอสมิโซะมันต้องทำ
ใจเย็นทำใหม่ทำใหม่
โอ้แต่น้ำสต๊อกมะแขวนเททิ้งไปแล้วนี่หว่า
แก้ไขปัญหาไปก่อน
โอ้ย
สติแตกแล้ว
ห่วงพี่เลินเหมือนเขาพลาดแล้วเขาก็แบบไม่รู้เขาจะทำไงต่อ
เรินคะ
ครับ
ตอนนี้วุ้นครีมสต๊อกมะแขวนเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำแล้วจะทันไหมเลิน
จะพยายามให้เต็มที่ครับเชฟ
สรุปว่าในซอสมิโซะคุณใช้นมสดใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วคุณไม่แก้มันเหรอ
ผมแก้ไม่ได้แล้วครับเพราะมิโซะก็หมดครับ วุ้นครีมจะต้องเปลี่ยนไปใช้เป็นครีมแทนนมสดครับแล้วเดี๋ยวจะลองทำดูว่าทันไหมครับ
แก้ปัญหาให้ดีที่สุดนะเลิน
เต็มที่ครับเชฟ
ก็พยายามที่จะยังใช้ครีมทำวุ้นสต๊อกแต่ว่าน้ำต้มยำมันยังไม่เสร็จมันก็เลยทำให้ไม่สามารถจะทำได้
ไม่ออกอะ
กดลง
1 นาทีสุดท้ายเร่งมือค่ะ
1 นาทีสุดท้ายก็เอาวุ้นออกมาแกะแล้วเทใส่จานเพราะว่ามันไม่มีเวลาแล้วต้องตอนนั้นเท่านั้น
30 วินาทีต้องจัดจานให้เสร็จแล้วครับ
ครับเชฟ
เราค่อนข้างมั่นใจมากๆเราเป๊ะหมดเราทำได้
พี่แบ๊ก
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 หมดเวลายกมือขึ้นค่ะ
คุณเรินค่ะ
ยืดอกแล้วก็ยิ้มสู้เพราะว่าผมถือว่าผมได้ทำเต็มที่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นกับการแข่งขันรอบนี้ครับ
ต้องยอมรับว่าพลาดครับตวงปริมาณของน้ำซุปมิโซะผิดพยายามจะแก้ซึ่งวิธีที่แก้ยิ่งทำให้พลาดเข้าไปอีก
สำหรับหัวข้อแรกนะครับคือความสมบูรณ์ของวุ้นแผ่นคุณไม่มีเสิร์ฟ ข้อ 2 วุ้นก้อนของคุณ เละ
ครับ
ไม่เป็นทรงเหมือนต้นฉบับ แต่ผมเห็น ความพยายามและใจสู้ของคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องแก้ตัวข้อนี้เต็มๆอยู่แล้วครับเรายังอาจจะรอดแต่อีก2ข้อเราต้องวัดกัน
เนื้อปลาแซลมอนในจานนี้นะคะทำออกมายังสดและสีสันสดใสเหมือนต้นฉบับ แต่ในส่วนของลิ้นหมูและหูหมู มันยังนุ่มไม่พอค่ะ นั่นแสดงว่าเอาออกจากหม้อแรงดันเร็วไปเวลาในนั้นไม่มากพอค่ะ
เทน้ำน้อยไป
สำหรับรสชาติโดยรวมของจานนี้ อ่อนกว่าต้นฉบับครับ เนื่องจากคุณอาจจะใช้นมแทนครีมในซอสมิโซะทำให้ทุกอย่างมันยิ่งเจือจางไปหมดเลย รสอ่อนเกินไปครับ
เราผิดพลาดหลายเรื่องเราแก้ปัญหาไม่ดีคือเป็นวันที่เลวร้ายที่สุดเลยของจำเลย
แต่พี่เลินเขาเป็นคนที่เข้มแข็งมากผมพลาดแค่ข้อเดียวผมยังรู้สึกเฟลขนาดนี้แต่พี่เลินเขายังยิ้มสู้อยู่
พี่เลินคือนักสู้จริง
ต้องสู้อยู่แล้วเราไม่สู้แล้วใครจะสู้คนอื่นเยอะแยะไม่มีโอกาสเราต้องเอาให้เขาเห็นว่าเราทุกเม็ดทุกดอกเราเอาให้จบ ถูกไหมต้องสู้
จะไม่เลิกสู้จนกว่าจะหมดเวลาผมจะดิ้นรนสู้ทุกทางนะครับจนกว่ามันจะจบจริงๆ
วันนี้มีอยู่หนึ่งจาน ที่ทำออกมาพลาดมากที่สุด ขอแสดงความเสียใจกับ คุณเรินครับ ขอเชิญทั้ง 3 คนกลับที่ station ครับ
ขอบคุณค่ะ
เต็มที่เต็มที่
อีกไม่กี่ก้าวครับจะถึงแชมป์แล้วมันพลาดไม่ได้แล้วจริงๆคุณพลาดคุณกลับบ้าน
เรินคะ
ครับ
ขอให้เรินจำประสบการณ์ ที่เรินได้สู้สุดใจทุกการแข่งขัน เราเชื่อว่าคุณจะทำความฝันทางด้านอาหารของคุณได้สำเร็จไม่น้อยกว่าการเป็นวิศวกรค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณกรรมการทุกท่าน ผมไม่เคยคิดเหมือนกันว่าวันหนึ่งในอายุเท่านี้ ผมจะได้มายืนถึงจุดนี้พอโอกาสมาผมไม่ได้ทิ้งโอกาส ผมสู้ กับโอกาสที่มีถึงแม้ว่ารู้ว่าจะแพ้ แต่ต้องสู้ ขอบคุณครับ
ผมใช้คำว่าผมผิดหวังแต่ผมไม่เสียใจ ผมคาดหวังว่าผมจะไปได้ถึงจุดที่ผมฝันแต่มันไม่ถึงวันนี้ผมสู้เต็มที่แล้วชีวิตมันพังได้แต่เราอย่าพังตามชีวิตณวันนี้ผมถือว่าชีวิตให้อะไรกลับกับเราเยอะมากทุกคนมีโอกาสฟื้นกลับขึ้นมาและโอกาสมันจะมาสำหรับคนที่สู้
Haley Konya, H group.